สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะว่ายาอะไรที่ใช้รักษาโรครูมาตอยด์ได้บ้างนะคะ คลิปที่แล้วเราก็ทราบกันแล้วนะคะว่ายาที่ใช้รักษาโรครูมาตอยด์นะคะก็คือเมโทเทรกเซตเราทราบถึงสรรพคุณไปแล้วนะคะ คลิปนี้เรามารู้จักยาชนิดนี้กันเลยค่ะ ยาชนิดนี้เขาชื่อว่าโคโลควินนะคะ ซึ่งมีสองอย่างก็คือโคโลควินและไฮดรอกซีโคโลควินนะคะ ซึ่งยาชนิดนี้สามารถรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมาลาเรียได้ด้วยนะคะ และก็สามารถใช้รักษาโรครูมาตอยด์ได้ด้วยนะคะ ผลข้างเคียงของเขาก็คือถ้าเวลาที่เราใช้รักษาไปเวลานานแล้วก็ใช้ยาค่อนข้างมากกินยาที่ปริมาณที่เยอะมากนะคะ ก็จะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับสายตานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยที่เป็นน้อยๆแล้วก็ทานยาไม่มากก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ใช้ยาระดับปริมาณที่มาก ก็ต้องไปตรวจวัดสายตากันนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะหมั่นดูแลตรวจสุขภาพของตัวเองด้วย หลังจากที่ทานยาไปแล้วนะคะ จะได้ดูแลเรื่องตับและไตไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะว่านอกจากยาโคโลควินและไฮดรอกซีคลอโรควินแล้ว ยังมียาชนิดใดบ้าง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อได้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยที่เป็นโรครูมาตอยด์หรือท่านที่มีญาติเป็นโรครูมาตอยด์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้นะคะที่ใช้ในการ ดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ ที่สถาบัน ที่ดูแลเกี่ยวกับโรครูมาตอยด์นะคะ ก็คืออาจารย์สุรศักดิ์นินกาลุวงศ์ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกันต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ